ก็สวัสดีด้วยนะครับอ่าวันนี้จะมารีวิวแบบเดิมนะครับอ่านะครับแต่วันนี้จะเป็นรุ่นนะฮะหลวงปู่ทวดหลวงปู่พัดนะฮะ อ่ารุ่นพัดนิรันตรายนะครับผม วันนี้ผมได้มาสอง อ่าสองรุ่นสองกล่องนะครับอ่าไม่ไม่ใช่รุ่นนะครับเป็นสองกล่องนะครับ อ่าตอนนี้ใคร อ่าหาอยู่จับจองนะครับอันนี้เป็นงานวัดสร้างนะครับผมงานวัดสร้างผมได้มาแค่สองรุ่นนะครับ นี่นะครับก็ ในเนื้อพระก็จะมีอ่าดินสะวัดหลวงพ่อพัดนะครับแล้วก็มีข้าวสาร อ่าแล้วก็มีอ่าจีวรนะครับและอีกอีกอ่าอีกพิมพ์นึงจะเป็นเนื้อชานหมากผสมดินสะหลวงพ่อพัดนะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้ข้างหลังครับจะมีเศษจีวรมีตะกรุดอันนี้เป็นพิมพ์ลายนิ้วมือหลวงพ่อพัดนะครับต่อโค้ดแล้วก็ชื่อรุ่นพัดนิรันตรายนะครับแล้วก็มีโค้ดพอนะฮะ บนยอดนะ องค์พระนะครับผม อ่า นี่นะครับอันนี้เป็นเนื้อเดียวกันพิมพ์เดียวกันนะครับผม แต่ความเข้มจะอยู่ที่ดิน อาสะหลวงพ่อมากน้อยนะครับผม นะฮะเศษหินยังติดอยู่เลยนะครับแต่ก็ออกทำออกมาได้สวยงามเลยนะครับผม ขออนุญาตแกะสักครู่นะครับ อ่ะนี่ครับแกะหันด้านหลังนะครับ อ่าตรงพอมีการเจิมทองด้วยนะครับน่าจะเป็นน้ำทองนะครับ นะฮะเศษข้าวที่พิมพ์มาเศษจีวรพุทธคุณล้วนๆเลยนะครับผมรุ่นนี้ถือว่าสวยนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมจะ อ่าให้ดูบรรยากาศวัดห้วยด้วนนะครับแล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์นะครับกับ ผู้ที่ จะมานะฮะ เยี่ยมชมวัดห้วยด้วนนี่คือบรรยากาศของวันนี้นะครับ อ่า นะครับก็นี่เป็นศาลาร้อยปีเลยนะครับ อ่าสวยงามนะครับ ได้มานั่งชม วัดนะครับ นี่ครับองค์พระพุทธรูปอ่าความสูง เก้าเมตรเก้าเซน อ่าเซนติเมตรนะครับผม ก็สวยงามนะครับวัดจะเปิดวันที่สิบห้านี้นะครับแต่คนที่จะเข้าชมได้ หรือเข้ามาเยี่ยมชมอะไรนะครับก็ต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อยสองเข็มนะครับแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยนะครับผมวันที่สิบห้าวัดเปิดเป็นทางการนะครับ นะครับนี่บรรยากาศหน้าวัดนะครับล่าสุดวันนี้เลยนะครับอ่าได้มีโอกาสมาเยี่ยมนะครับ อ่านะครับมารีวิวเพียงสั้นๆนะครับขอบคุณนะครับที่มารับชม